สวัสดีครับวันนี้พบร้าน Noi Racing นะครับวันนี้มีรถนำเสนอใหม่นะครับเป็น MSX ทรงบาจานะครับ อาจจะให้ดูรอบรถก่อนนะครับคันนี้มีติดลายนะครับจะทำให้ดูอาจจะ มองไม่เหมือนบาจานะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวมาไล่กันก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับ ก็ช่วงบนตรงนี้เป็นเดิมนะครับเบิกใหม่นะครับแล้วก็มี off run เปิดติดไฟหน้าแล้วก็แฮนด์ตัวนี้เป็น Pro Temper นะครับ ตุ๊กตาเป็นทรง3นิ้ว ไมค์เป็นของเดิมนะครับเปิดติด ใช้ได้หมดนะครับ ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เปิดไฟต่ำสูงแต่ดังนะครับ แล้วก็ off run ตรงนี้สตาร์ทมือสวิตช์สองข้างเป็นเบิกใหม่นะครับ ถัดมาเป็นโช้คหน้านะครับโช้คหน้าเป็นเดิมต่อแกน2นิ้ว แล้วก็ไฟหน้าเป็นบาจานะครับ2สี ไฟจะเป็นสูงกับต่ำนะครับสลับกันไม่ได้เปิดพร้อมกันนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้กลางคืนจะสว่างมากนะครับเป็น LED บังโคลนหน้า CRF นะครับ แล้วก็บังโช้ค นะครับมีติดไปให้เลย ตรงนี้เป็นปั๊มเดิมนะครับเก็บสีเปลี่ยนลูกยางใหม่นะครับน็อตชุบซิงค์หมดทุกอย่าง แล้วก็ล้อหน้าเป็น 70/100 นะครับขอบ17ล้อเป็น RKE นะครับ ถัดมานะครับถัดมาตัวนี้เป็น body เดิมนะครับ ตัวนี้เป็น body เดิมแล้วก็ทำสีใหม่ติดสติกเกอร์นะครับ เครื่องนะครับเครื่องเป็นเดิม overhaul ใหม่ เก็บสีนะครับแล้วก็มีกันแข้งให้นะครับตัวนี้เป็นงานเหล็กนะครับจุด ยึดติดกับน็อตพักเท้านะครับ4จุดแล้วก็ตรงนี้เป็นน็อตน้ำมันเครื่องนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องไม่มีติดนะครับ เครื่อง overhaul นะครับน็อตชุบซิงค์ใหม่หมดนะครับ ให้ดูรายละเอียดนะครับ เป็นการรื้อทั้งคันนะครับ แล้วก็ทำการเก็บใหม่ทั้งคันนะครับ พักเท้าตัวนี้เป็นพักเท้าวิบากนะครับ ไม่ใช่พักเท้าเดิมตัดนะครับ เป็นเหล็กหนา 5 มิลนะครับ ทำการเลเซอร์แล้วก็ จัดทรงใหม่นะครับ อันนี้เป็นพักเท้าวิบากอลูมิเนียมนะครับ ปั๊มหลังกระทุ้งตัวนี้เป็นเดิมนะครับ เก็บสีเปลี่ยนลูกยางใหม่น็อตทุกซิงค์นะครับ แล้วก็โช้คตัวนี้เป็นโช้คเดิมนะครับทำการเซต ใหม่นะครับ ดูด ดีกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้ได้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นสวิงอาร์มสร้างนะครับ เป็นสวิงอาร์มที่ยืดมาแล้วนะครับ2 นิ้ว แล้วก็ถัดมาเป็นปั๊มเดิมนะครับ เปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกยาง overhaul แล้วก็ ทำการน็อตชุบซิงค์ใหม่หมดผ้าเบรกใหม่นะครับ ชุดหลังเป็น 90/100 ขอบ14นะครับอันนี้ 90/100 ขอบ14ล้อหลังเป็นอาคีสีทองนะครับ ดุมเป็นดุมตรงรุ่นนะครับ ของ MSX เลย แล้วก็สเตอร์ตรงนี้เซตมาแล้วนะครับ ถ้าขี่ปกติ ก็กำลังมาดีนะครับ เกียร์ 5 ไม่หมดนะครับ มันจะไม่เหลือทิ้งนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ต้นอะไรเงี้ยก็อาจจะเพิ่มอีกสัก2ฟัน ก็น่าจะดีนะครับ ไฟท้ายเป็น MSX นะครับ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ทางร้านติดตั้งไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูในตอนถ่ายวิดีโออีกทีนะครับ ท่อนะครับ ตัวนี้เป็น FMF นะครับ สีน้ำเงิน กันตก ครับตัวนี้มีกันตกให้ด้วย กันตกเป็นตรงรุ่นนะครับ แต่ว่าเสริมความแข็งแรงขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับปกติมันจะกดแล้วมันคอยจะ อ่อนง่าย ตัวนี้มีเสริมบังโคลนท้ายนะครับบังโคลนท้ายเป็นของเกียร์เอ็กนะครับ150ทำการดัดแปลงนะครับ มีจุดยึดข้างบนนี้ ใหม่นะครับ อ่ะตัวนี้เป็นพักเท้า ตรงรุ่นนะครับของ MSX เหล็กหนา 5 มิลนะครับ ตัวนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ detail การเก็บงาน ประมาณนี้เลย พยายามเก็บให้ได้มากที่สุดอะครับ98% ก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนสตาร์ทนะครับ ตอนสตาร์ทก็ปกตินะครับ เปิดกุญแจนะครับ ไฟเขียวขึ้น off run นะครับ ลง เป็นหน้าเปิดตรงนี้นะครับ ไฟต่ำจะสีขาวนะครับ ไฟสูงจะสีเหลือง เพราะว่ามันสีเหลืองนี่ค่อนข้างกินตา มากๆนะครับ นี่เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ติดหมดนะครับในไมค์